เรามาเที่ยวคาเฟ่อิสยา คลองลาน <laughs> จุดเช็คอินจุดใหม่นะครับ คาเฟ่อิสยา Festival สองพันยี่สิบห้า นะครับ ซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยก็ได้รับความนิยมจากเพื่อนๆที่เป็นนักท่องเที่ยวก็มาเที่ยวกัน เป็นคาเฟ่เปิดใหม่นะครับ บรรยากาศสวยมาก มีแกะด้วยแล้วก็มีสนามกว้างใหญ่ เอาเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ เพื่อนๆนะครับ ถ้ามาที่คลองลานแล้วนี่นะครับ ต้องไม่พลาดเลยนะครับ คาเฟ่เปิดใหม่อิสยา ซึ่งตอนนี้เนี่ยเป็นไวรัลอยู่ในโซเชียลมากทีเดียว แล้วเป็นคาเฟ่ที่ใหญ่โตมากๆ โอ้โห คาเฟ่เลี้ยงแกะด้วยนะครับ แล้วก็คนมาเที่ยวกันเยอะๆ นี่แหละครับ คาเฟ่อิสยานะครับ ซึ่งอยู่ที่คลองลานนะครับ เพื่อนๆไม่ควรพลาดเลยถ้ามาเที่ยวคลองลานนะครับหลังจากที่เที่ยวน้ำตกแล้วก็แวะนะครับ เพราะทางนี้เป็นทางที่จะไปยังน้ำตกนะครับ แล้วก็บรรยากาศโอ้โห สวยงามนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูนะครับ ว่าคาเฟ่นี้เป็นอย่างไร พื้นที่กว้างใหญ่ มีแกะให้เลี้ยงด้วย โอ้โห แล้วก็จิบกาแฟอร่อยมากทีเดียวสำหรับที่นี่ คาเฟ่อิสยาคลองลานนะครับ บรรดาเด็กเลี้ยงแกะทั้งหลายนี่ครับ โอ้โห นะครับ เยอะแยะเลยนะครับ ที่คาเฟ่แห่งนี้นะครับ เพื่อนๆ คนมาเที่ยวกันเยอะแยะมากทีเดียว โอ้โห มีเลี้ยงแกะด้วยต่างหากนะครับ นี่เลยนะครับ เพื่อนๆ ก็มาเที่ยวกันได้เลย เด็กเลี้ยงแกะครับ เด็กเลี้ยงแกะ <laughs> โอ้ยนี่แหละครับ นักท่องเที่ยวมากันเพียบเลยที่นี่ เพราะฉะนั้นนี่สนุกสนานครับสำหรับคาเฟ่ที่นี่ open air แล้วก็บรรยากาศสวยงามเป็นอย่างยิ่งนะครับ มีคนมาเที่ยวกันเยอะแยะไปหมดนะครับ นี่ไง โอ้โห เด็กเลี้ยงแกะอยู่ที่นี่เอง โอ้โห นี่แหละครับ เราเดินทางมาดูเด็กเลี้ยงแกะนะครับ ที่คาเฟ่แห่งนี้นะครับ เรียกว่าคนมากันเยอะทีเดียวนะครับสำหรับที่นี่บรรยากาศน่ารื่นรมเป็นอย่างยิ่ง ภายในคาเฟ่นะครับ โอ้โห จัดเรียงสวยงามเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆที่จะมาชิมกาแฟกันที่นี่ มาเจอเด็กเลี้ยงแกะเลยครับผม โอ้โห บรรยากาศดีมากเลยครับ มาเลี้ยงแกะกันที่นี่ นะครับ อ่าโอ้โหแกะกินกันจนอิ่มเลยวันนี้ <laughs> เพราะว่ามีเด็กเลี้ยงแกะ <laughs> โอ้ยสวยงามครับสวยงามนี่เลยเด็กเลี้ยงแกะนะครับแกะกินอิ่มวันนี้ <laughs> นักท่องเที่ยวมาเยอะเลยเด็กเลี้ยงแกะนะครับ นี่แหละครับ โอ้ยบรรยากาศนะครับ เด็กเลี้ยงแกะสนุกสนานเลยนะครับ บรรยากาศน่ารักเป็นอย่างยิ่งนะครับเด็กเลี้ยงแกะ <laughs> อ่านี่เลยโอ้โหแกะ นี่เลยครับแม่วันนี้แกะกินอิ่ม <laughs> นี่เลยครับแกะน่ารักมาก แกะก็กินแครอทนะครับแกะที่นี่บรรยากาศของที่นี่นะครับน่าลื่นรมและก็สวยงามก็เป็นจุดเช็คอินอีกจุดหนึ่งนะครับของที่คลองลานบรรยากาศสวยงามเป็นอย่างยิ่งนะครับที่คลองลานแห่งนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นจุดเช็คอินแห่งใหม่นะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะมาที่นี่ ก็เป็นทางที่ออกจาก น้ำตกคลองลานก็แวะมาจิบกาแฟกันที่นี่ได้เลยนะครับบรรยากาศนะครับเลี้ยงแกะนะครับสำหรับรีสอร์ทแห่งนี้ ก็ทำให้ผู้มาเที่ยวนี่มีความสนุกเพลิดเพลิน ในการที่ได้บรรยากาศแบบ รีสอร์ทนะครับอิสยาคาเฟ่แอนด์รีสอร์ทนะครับซึ่งก็เป็นจุดเช็คอินแห่งใหม่นะครับที่อยู่ที่คลองลาน ลูกค้าก็มากันเพียบเลยนะครับก็มีการเลี้ยงแกะด้วยโอ้โหเรียกว่ามีทั้งการเลี้ยงแกะมีรีสอร์ทมี เอ ที วี ให้ขับเล่นนะครับเรียกว่าครบวงจรเลยครับเพื่อนๆมาคลองลานไม่ควรพลาดเลยนะครับสำหรับที่นี่นี่แหละครับ คาเฟ่อิสยานะครับโอ้เรามาเที่ยวแล้วนะครับบรรยากาศสวยงามมากครับเพื่อนๆครับ